มาหน้าอสมทเนี่ยต้องมีอาหารเช้า
เหรอ
ซึ่งใครเป็นคนอีสานนะคะ แนะนำเลยค่ะ ร้านแถวนี้นะคะ มีร้านอาหารอีสานอยู่สองร้าน แล้วก็แซ่บๆทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> ร้านแรกมาที่ร้านคุณป้าเครือก่อนนะคะ
มามะเขือเลยจ้า
คุณป้าเครือ โอ้โหเห็นไหมเห็นป้าเครือไหมคะ
ทีเด็ดเขาเลย
สวัสดี
สวัสดีครับคุณป้าครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ไม่ใช่ป้าเครือนะคะอันนี้คนเป็นลูกค้าป้าเครือค่ะ ลูกค้าประจำนะคะ
ป้าหวีครับ
ไม่ใช่ป้า
ป้าหวีครับ
ป้าหวีอะไรล่ะ
อ้าวก็มีเกลือก็ต้องมีหวีสิ
อ๋อกล้วย
เออ เออ
อ่า
ชื่อให้ใหม่ใช่ไหม
ตั้งชื่อให้ใหม่ อ่า นี่นะคะ
ดูนะครับเฮ้ยนี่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 
รีวิวอันนี้ลูกสะใภ้ป้าเครือค่ะ
ผู้งามคักเด้เนี่ยเป็นเป็นสาวจังหวัดใดล่ะเจ้า
อันนี้เป็นดาวเด่น
จังหวัดยังก่อน
สารคาม
เอ้าสารคาม
ทำไมมีแต่คนสารคามมาหน้าสมท
คนสารคามอีกแล้ว แล้วเฮ็ดเฮ็ดอาหารอีสานแซ่บด้วยครับอร่อยมากแล้วนี่ฮะเขาจะทำเป็นถุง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 อย่างนี้นะเต็มไปหมดเลยนะ
ข้าวแกงถุงข้าวแกง
อันนี้เป็นแกงอะไรนะ
แกงปลาปลา
อันนี้อ้อมป่าไส้ฟักนะครับ
อันนี้ปลานิล
เออ แล้วนี่ก็เป็นแกง แกงไก่มั้ง แกงไก่เขาจะทำแล้วก็มียำนะฮะ
อันนี้ยำจ้ะต้มยำไก่
มีเป็นถุงถุงอันนี้ถุงถุงที่เราใส่ไว้เนี่ยนะฮะ
ถุงละยี่สิบบาทเลยจ้ากับข้าว
มีลาบ ลาบปลาดุกเนี้ย
ขายยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเห็นไหม
ทุกถุง
ค่ะขายถูกๆจ้ากับข้าวค่ะ
ทุกถุงใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเนี่ยเนี่ยจะบอกว่า
อันนี้ตับหวานถุงละสามสิบ
อ๋อ เพราะว่าตับมันแพง
อันนี้ก็ยี่สิบเหรอ
อันนั้นสี่สิบค่ะไก่นึ่งค่ะ
อันนี้ไก่อะไรเนี่ย
ไก่นึ่งสมุนไพรจ้า
ไก่นึ่งสมุนไพร
น่ากินมากไก่เป็นน่องๆเป็น
อืม น่องไก่เลย
สะโพกสะโพก
ผัดหมี่โบราณก็ม
คุณนะ บุ้ยีเขามีผัดหมี่ด้วย
อันนี้ตอนเด็กๆนะ ตอนเด็กๆเราไปงานวัด
อืม
เอ้ยไม่ใช่ งานหมอลำงานเฮ็ดบุญบ้าน
ไปเอ้ยไปดูหนังกลางแปลงดูหนังกลางแปลง ดูหนังกลางแปลง
นี่ต้องได้กินผัดหมี่แบบนี้ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้หายากละ ค่ะ
มีแม้กระทั่งอย่างนี้นะฮะ นี่
ไว้
ดักแด้ของชอบคุณรัชนีเนี่ย
ดักแด้ ยี่สิบบาท
อ่ะมีอย่างนี้ด้วยอ่ะ
อันนี้อะไร
อ่ะจิ้งหรีดครับ อันนี้เป็นจิ้งหรีดดำนะครับไม่ใช่จิ้งหรีดขาวนะฮะ
ถ้าจิ้งหรีดขาวต้อง
คนละเพลง
อยู่บางโพแล้วคิดถึงบางโพ
บางโพ นี่เขามีแจ่วบองแจ่วบองถุงเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ละ
ตำตำเองบ่ เลือกเทศเองค่ะ
แจ่วบองถุงเท่าไหร่เขาเฮ็ดเองหมดเลยแล้วนี่ก็แหนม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 
จ้าอร่อย แหนมเนื้อก้อนละสิบบาท
นี่ แหนมเนื้อ ก้อนละสิบบาทนะมาที่เนี่ยต้องสั่งส้มตำเขาเขาเขาตำส้มตำแบบ
นู่นตู้ส้มตำเขา
อลังการไม่เหมือนใครหน้าตา
ก็ดูหน้าตาแม่ค้าสวยขนาดนี้อะฮะ
เออ
ดูสิ
อืม
เต็มจอเลยใช่ไหม
เต็มจอเลยหน้า
เออ
เอาเอาออกไกลๆก็ได้พี่
บานเลย
ครับ
นี่นะคะ ขายทุกวัน
จันทร์ถึงเสาร์ค่ะ หยุดวันอาทิตย์ค่ะหนึ่งวันค่ะตั้งแต่หกโมงถึงบ่ายสองค่ะ
กี่โมงคะ และที่ชอบอีกอันหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่นี่เขาก็จะมีนี่น้ำยาขนมจีนเขาอร่อยมากคุณกำภูใช่เป็นน้ำยา
อะไรเอ่ย เขาจะทำเป็นเซตไว้เลยนะ อันนี้เซตเท่าไหร่ครับคุณแม่
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทอะยังซื้อได้อะเอาจริงๆเดี๋ยวนี้ขนมจีนทั่วไปก็สี่สิบแล้วนะเนี่ยค่ะน้ำอันนี้เป็นน้ำยาป่านะคะกะทิ
อืม ครับ อ่า
สำหรับคนไม่กินปลาร้า อิ่มแน่นอนยี่สิบห้าบาทพร้อมผัก ก็
อร่อยด้วยค่ะ
นี่แล้วเขาจะปรุงไปทำไปนะฮะนี่เนี่ย
ถูกมาก อันนี้ซุปมะเขือ
อันนี้ซุปบักเขือบ้านเฮา
อันนี้ซุปมะเขืออันนี้ซุปเห็ดจ้ะ
ซุปเห็ดเอา
อ่าอันนี้
อันนี้
คนในคนให้เบิ่งนะครับ
ลาบ
อันนี้ลาบปลาดุก
เอามา
ปลาดุก
จ้ะอันนี้ลาบปลาดุก
โอ้ยลาบปลาดุกนี่
ทำใหม่ๆเลย
จ้ะ ตามตีสี่ค่ะ
ตีสี่
ไปจ่ายตลาด ตีสองค่ะ
ไปตั้งแต่ตีสอง
นี่เจียชีวิตแม่ค้าคุณกำภู
จ้า
ครับ
นอนไม่เป็นเวล่ำเวลา
โอ้ไม่ต้องเป็นหรอกครับเพราะว่ารวยฮะเก็บเงินอย่างเดียวเลยร้านนี้โอ้โห
ทำไม
ยอดขายวันหนึ่งอะโอ้โห ต้องเอารถมาลากเงินกลับบ้านอ่ะ
<laughs>
โอ้ นี่ก็มีอีกร้านหนึ่ง อันนี้ก็น่ารักอันนั้นเป็นสไตล์มหาสารคามเป็นบอก
อันนี้เป็นสไตล์ร้อยเอ็ดได้ป่ะนี่
อ่าไทยร้อยเอ็ดบ้านเรา
สไตล์ร้อยเอ็ดนี่สาวร้อยเอ็ดนะคะ
ปลานิลสดเอามาย่างนะครับปลานิลเผาตัวเท่าไหร่ล่ะ
ปลานิลเผา อ่า
หกสิบบาทอันนี้ย่างย่างหูหมูเอ้ยย่างจมูกหมูนี่ผมยังไม่เคยกินนะอันนี้นะ
หกสิบ จมูกหรือหู
จมูก
เฮ้ย
มีหูมีจมูก
เฮ้ยเฮ้ยอันไหนหูอัน
แก้ม อันนี้เอ่ออันนี้จมูกหมู
หูหมดแล้ว จมูกเลยเหรอคะ
เคยกินเปล่า
ไม่เคย
อ่าลองวันนี้ลองดูซิ
แต่น้ำทำน่ากินนะ
แล้วดูเขาย่างปลาดุกน่ากินมาก
อันนี้เขาอบนะ
ครับ
อบโอ่ง
เออเออเขาอบนะฮะอบ
ไม่มีควันไม่มีสารก่อมะเร็ง
เออ แล้วนี่ครับเป็นเป็นเครื่องในแล้วก็เป็นไก่เป็นน่องๆดูซะดูนะฮะแล้วนี่ห่อหมกห่อหมก
ไข่ปลา
ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้าเด้อไปหน้า
<laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อันนี้เป็นห่อหมกปลานะคะนี่ก็คือราคาเท่าไหร่นะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทอีกแล้วบอกแล้วว่าที่นี่ยี่สิบบาท
ขายไม่แพงค่ะ
อันนี้ออมไก่อันนี้
อืมแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุก
อันนี้ เนี่ยผมชอบกินมากเลย
อืม
กินมาตั้งแต่เด็กแล้วไอ้แกงหน่อไม้ส้มไส้ปลาดุกเนี่ยนะ มันหมักจังใดบุญนี่
อืม
กินแล้วมันคิดคิดฮอดบ้านตัว
เงินยี่สิบบาทหน้าสมทเราซื้อกับข้าวได้ ยี่สิบบาทบวกอีกห้าบาทที่เป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวห้าบาทนะป้าเนาะ
อืม
ข้าวเหนียวห้าบาทข้าวสวยห้าบาท
ก็ เนี่ยข้าวข้าวอีกห้าบาทมันยี่สิบห้าบาทมันอิ่มแล้วนะพี่กำภู
ใช่ใช่
เออเนี่ยที่เนี่ยค่ะอยากให้เดินมาดูนะคะว่า
เออ ที่ซื้อไม่ได้นะยี่สิบยี่สิบบาทนี่ที่ซื้อไม่ได้คือไอ้นี่ฮะ
อะไรคะ
เนี่ยครับแผง
<laughs>
แผงเนี่ยครับซื้อไม่ได้ครับ ยี่สิบบาท
อันนี้ก็ของป้าเครือเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โหนี่รวยอ่าขายขายข้าวอ่ะรวยยังไม่พอนะคะขายลอตเตอรี่ด้วย แถมรางวัลด้วย
จริงเหรอ
<laughs>